ร้านอาหารอยู่ในซอย ความอร่อยอยู่ในบ้าน เปิดสูตรปรุงอร่อยกับรสหนึ่งวันนี้ เข้าซอยล้านนา เข้าซอยมาถึงจะได้กิน เมนูอาหารเหนือจัดเต็มบรรยากาศร่มรื่น ช่วงเปิดสูตรปรุงอร่อยกับรสหนึ่งปรุงอร่อยแน่ เข้ามาในร้านแล้วนี่เจ้าของร้านนะครับแม่หน่อยสวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ แม่หน่อยเปิดมากี่ปีแล้วครับ
เปิดมาเกือบ 20 ปีแล้วค่ะ
ทำไมร้านถึงอยู่ในซอยแล้วเป็นเหมือนบ้านผู้อยู่อาศัย
เราก็เห็นว่าบ้านเรากว้าง แล้วก็พอจะมีที่จอดรถ มี
อืม
ที่นั่งให้ลูกค้าร่มรื่น แล้วก็มีสวทั้งหลาย
อืม
ซึ่งก็ไม่ได้ทำอะไร
อ๋อ
แล้วทำกับข้าวก็เขาทำโอเคอะค่ะ ก็เลยลองดูอะค่ะ
อ๋อก็เลยว่าใช้ชีวิตยามว่าง
ใช่ค่ะ
นะเปิดเป็นร้านอาหารขึ้นมามีอะไรเป็นอาหารเหนือให้เรามารับประทานบ้างเวลาเข้ามาอ่า
ข้าวซอยเนื้อนะคะที่คนนิยมมาก
อ่า
แล้วก็ข้าวซอยไก่ ข้าวซอยหมู
ครับ โอ้มีครบเลย
ค่ะ แล้วก็มีขนมจีนน้ำเงี้ยว มีน้ำพริกอ่อง มีน้ำพริกหนุ่ม
อืม
มีแกงฮังเล
โอ
มีลาบเมืองเหนือ
้ โอ้โหมีหลายอย่างคุณผู้ชม
มีหลายอย่างค่ะ
เรียกได้ว่าอยากทานอาหารเหนือแวะเข้ามาที่นี่ไม่ผิดหวัง
ค่ะ
นะชื่อร้านว่า
ข้าวซอยล้านนาค่ะ
ถ้าเกิดวันนี้ให้เลือกหนึ่งสูตรหนึ่งเมนูในร้านมาเปิดสูตรทำให้ดูหน่อยเรื่องเมนูอะไรครับแม่
เป็นลาบเมืองเหนือค่ะ
ลาบเมืองเหนือนะ
ค่ะ
เอาล่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลย
วิธีการทำไม่ยากเลยค่ะ นำหมูสับมาคลุกกับเลือดหมู พริกลาบ และนำไปผัดให้สุก ปรุงรสด้วยผงปรุงรส รสหนึ่ง รสหมู เพราะมีส่วนผสมของเนื้อสัตว์และเครื่องเทศจากธรรมชาติ ทำให้รสชาติกลมกล่อมไม่เค็มโดด จากนั้นใส่ผักชีฝรั่ง ผักแพรว สะระแหน่ ต้นหอม กระเทียมเจียว เพียงเท่านี้ก็อร่อยลูกค้าติดใจแล้วค่ะ
อยากทานข้าวซอยอาหารเหนืออร่อยๆแวะมาหาแม่หน่อยได้นะครับที่ร้าน
ข้าวซอยล้านนาค่ะ
อยู่ตรงไหนครับ
อยู่หมู่บ้านแฮปปี้แลนด์ทาวน์เฮาส์ค่ะ บางกะปิ
ซอยอะไรเอ่ย
ซอย 3 ค่ะ
ซอย 3นะครับคุณผู้ชมเปิดกี่โมงครับ
เปิด 11 โมงค่ะ ปิดบ่าย 4 โมงเย็น
หยุดทุกวัน
ทุกวันจันทร์ค่ะ
แวะมาได้นะครับวันนี้เรามีผลิตภัณฑ์ผงปรุงรสรสหนึ่งปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งครับหาซื้อได้ที่เดอะมอลล์ทุกสาขากูเม่มาร์เก็ตฟู้ดแลนด์สั่งได้ทาง Shopee Lazada และตัวแทนจัดจำหน่ายได้ทุกจังหวัดมอบให้1กระเช้านะครับ
ขอบคุณค่ะ
สนับสนุนโดย ผงปรุงรสรสหนึ่งปรุงอร่อยแน่รสหนึ่ง